Nggak usah manis-manis, yang penting setia.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมรถสวย ลานมันครับ นี่ครับ ให้ดูเต็ม รถลานนะครับ ลานศักดิ์สิทธิ์นะครับ รถนครพนมครับ รถสวยนครพนม มาดูที่ แรกเลยครับ ผมจะไล่จากล่างขึ้นไปนะครับ อันนี้ราว ใส่ไฟนะครับ แต่ ยังไม่ได้เชื่อมเป็นราวกันชนล่างนะครับ แล้วก็ขากระจกครับ ถือว่าจัดทรงได้สวยมากนะ ตุ๊กตาอีก2ตัวครับมิชลิน พี่แกต่อไฟไปแล้วนะครับ นี่ครับ ต่อไฟไปแล้ว2ตัวครับ เราไฟด้านบนอีกกี่ดวง ผมนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดวงนะครับ 10 ดวงแล้วไฟปัตตานีข้างบนนี้ครับ ไฟปัตตานีกี่ดวง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ดวงนะครับ ตุ๊กตามิชลินอีก2ตัวข้างบน คลุมผ้า ป้ายศักดิ์สิทธิ์สวยนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นเลย เป็นฮิโน่ เมกา500ครับ ไม่รู้เมการุ่นไหนนะ พี่แกไม่ได้บอก สติกเกอร์บอกไว้ครับ นะครับปัดน้ำฝนสวยๆครับ ขึ้นไม้ครับ งานวิ่งไม้เพื่อนๆ ขากระจกตัวจอครับ สวย ครอบเลสกระจก ข้างบนเป็นลานมันศักดิ์สิทธิ์นะครับเจริญผล รถวิ่งแถบนครแถบสกลนะครับ หรือวิ่งหินวิ่งทรายได้หมดครับพี่เขาวิ่งอยู่ ไฟด้านหน้าครับ LED 2 ดวงครับ บังฝุ่น แผ่นใหญ่ครับด้านหน้า ยื่นครึ่งศอกครับ เด็กยึดบังฝุ่นครับ เด็กหนาอยู่นะครับ บันได2ขั้นตามเมกาตามสไตล์เมกาครับ เป็นกระทะ8น็อตนะครับ ครอบด้วยยาง ฟินาลี่นะครับ ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์นะ เป็นหัวลากครับบังฝุ่นหลังหัวเก๋ง แผ่นใหญ่ สูงเลยครับ ถังน้ำมัน 350 ลิตรประมาณนั้นนะครับ2 เพลาครับ นี่ครับมีถังดับเพลิงด้วย เราจะพาขึ้นไปชมแต่ลมนะครับขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ แต่ลมข้างบนอีก4ปาก2ตัวนะครับ ท่อพี่แกเอาไว้ฝั่งนู้นนะครับ แกเอาออกจากตรงนี้แล้วนะ ท่อ แกเอาไว้ฝั่งนู้นนะครับจะพาไปชม นี่นะครับท่อ ตุ๊กตาอีก6ตัว แล้วก็ สติกเกอร์ครับแกตัดมา สั่งตัด อริยะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งนี้อันตรายครับเพื่อนๆ ลากหาง3เพลานะครับ หางกระบะเหล็ก ยาวครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ภายในพี่แกก็มีอะไรไม่รู้ เปิดไม่ได้ครับ ก็คร่าวๆ แค่มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมถ่ายช่วงเย็นให้ดู นี่เราไฟ เป็นไฟติด แถบสีนะครับ สวยงามเดี๋ยวเปิดตอนคืนนี้สวยเลย ด้านบนก็มีอีกนะครับ ไฟแถบสีด้านข้างก็มีครับ พี่แกมีไฟใต้นี่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้ครับผมมุดดู น่าจะมีอยู่นะครับ ไฟเนี่ยครับ นีออน นี่ครับนี่ครับเห็นขาวๆไหมครับ หลอดนีออนยาวครับหน้าหัวเก๋ง สมอทองครับ เรื่องนี้ นีออนยาวเลยครับ ไฟใต้หัวเก๋งหน้าหัวเก๋ง รถสวยนครพนมครับ ทักทายกันได้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไกลนะครับ นี่ครับ วิ่งงานแถบสกล แถบ นครสกลมุกดาหารนะครับ บางทีนะครับ แต่พี่แกก็วิ่งงานตัวเองครับลานไม้ลานมันครับ สำหรับวันนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเขาพาไปชมรถแต่งรถอะไรนะครับ ฝากกดไว้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ